สวัสดีครับ ผมนายระพีงามสินจำรัด
สวัสดีครับ ผมนายนฤเกียรติ การชีครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาตรี บุญเลิศครับ
ประวัติและความเป็นมา ประเทศไทยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนและมาลายู ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ ห้าสิบเอ็ด ของโลก มีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก ไทยมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอันมากมาย เช่น พัทยา ภูเก็ต กรุงเทพ เชียงใหม่ หิน ที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศ ทางด้านรัสเซีย รัสเซียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยูเรเซีย และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก รัสเซียมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ เก้า ของโลก โดยมีประชากรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านคน รัสเซียเป็นหนึ่งในห้าที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ และได้รับการยอมรับว่ามีและครอบครองคลังแสงทำลายล้างสูงที่สุดในโลก
วิถีชีวิตและการอยู่อาศัยนะครับ ประเทศไทยในอดีตนั้นวิถีชีวิตของคนไทยจะผูกพันอยู่กับแม่น้ำ ดังนั้นการสร้างที่อยู่อาศัยจะเลือกทำเลที่ใกล้แม่น้ำและวัด หากน้ำเข้าไม่ถึงพื้นที่ใด ชาวบ้านก็จะช่วยกันขุดคลองเพื่อให้มีทางน้ำไหลผ่าน เนื่องจากสะดวกต่อการเดินทางเรือนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในกรุงเทพของเราจะมีแม่น้ำลำคลองมากมาย ที่ยังคงมีอยู่จนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ เนื่องจากเรื่องราวด้านสังคมและวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของชาวรัสเซียในประเด็นด้านนี้น้อยมาก เพราะประเด็นเรื่องสังคมรัสเซีย และชีวิตความเป็นอยู่จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพสะท้อน จากการเมืองการปกครองภายในประเทศ จากการปกครองของรัสเซีย ประเทศรัสเซียเป็นประเทศที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ผู้คนทั่วทุกมุมโลกมักจะเปรียบเปรยว่าประตูสู่ประเทศรัสเซียนั้นเหมือนม่านเหล็ก เนื่องจากประเทศรัสเซียเคยปกครองด้วยระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทำให้รับวัฒนธรรมมาจากต่างชาติเข้าไปน้อยมากๆครับ
อาหารการกินของประเทศไทย คนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยนิยมกันสองชนิดคือข้าวเหนียวและข้าวเจ้า คนไทยภาคอีสานและภาคเหนือนิยมกินข้าวเหนียวเป็นหลัก ส่วนคนไทยภาคกลางและภาคใต้นิยมกินเป็นข้าวเจ้าเป็นหลัก ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน ทำให้อาหารประจำครัวไทยประกอบด้วยปลาเสียส่วนใหญ่ทั้งปลาย่าง ปลาปิ้ง จิ้มน้ำพริก อาหารรัสเซียได้ชื่อว่าเป็นอาหารที่อุดมสมบูรณ์ด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ส่วนประกอบหลักของอาหารรัสเซียได้แก่ พวกธัญพืชต่างๆ เช่น ข้าวไรย์ บาร์เลย์ ข้าวโอ๊ต ข้าวฟาง ข้าวสาลี จึงไม่น่าแปลกใจที่ขนมปังเป็นอาหารหลักของคนรัสเซีย ส่วนพายมักจะทำกันในช่วงเทศกาลหรือวันหยุด ไส้ที่นิยมจะเป็นพวกปลา เนื้อ และเบอร์รี่
อาชีพของคนไทย แต่เดิมประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ราษฎรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกร ชาวไร่ ชาวนา รายได้ส่วนใหญ่ของประเทศมาจากการขายสินค้าเกษตร เช่น ข้าว ยางพารา จากคำกล่าวที่ว่าเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าว จากบันทึกในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง สะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของสังคมไทยในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร การทำมาหากิน ความเป็นสังคมเกษตรที่มีมาอย่างช้านาน ส่วนรัสเซียเป็นประเทศที่มีพื้นที่ในการทำเป็นเกษตรเป็นส่วนใหญ่ และชาวรัสเซียส่วนใหญ่มีอาชีพในการทำเกษตรและพืชไร่ การเกษตรส่วนใหญ่มักจะเป็นข้าวสาลี ข้าวโอ๊ต ข้าวบาร์เลย์ ถั่ว ผลไม้ เช่น องุ่น มะกอก มะนาว แอปเปิ้ล เป็นต้น และอีกหนึ่งอาชีพที่ชาวรัสเซียภูมิใจคือการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เพาะฟาร์มขนาดใหญ่ควบคู่ไปกับการปลูกพืชไร่ในลักษณะเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งการเลี้ยงสัตว์จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศของรัสเซีย
ศาสนา ประเทศไทยในปัจจุบัน กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม มีหน้าที่กำกับดูแลและรับรองกลุ่มศาสนาในประเทศไทย ซึ่งรับรองเพียง ห้า ศาสนาเท่านั้นนะ ได้แก่ ศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือนะครับ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาสิกข์ ส่วนประเทศรัสเซียนั้น ศาสนาในรัสเซียมีความหลากหลายด้วยศาสนาคริสต์โดยเฉพาะ ออร์โธดอกซ์รัสเซียเป็นศรัทธาที่ได้รับการยอมรับกว้างขวางที่สุดนะครับ แต่มีชนกลุ่มน้อยที่สำคัญของคนที่ไม่นับถือศาสนา และผู้นับถือศาสนาอื่นๆ กฎหมายเกี่ยวกับศาสนาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ให้การยอมรับสิทธิในเสรีภาพ ในการรู้สึกผิดชอบชั่วดีและความเชื่อต่อพลเมืองทุกคน ซึ่งเป็นผลงานทางจิตวิญญาณของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ
ขนบธรรมเนียมและประเพณีไทย เช่น การมีมารยาทไทย และการปฏิบัติตนอย่างถูกกาลเทศะ ขนบธรรมเนียม ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของคนไทย ซึ่งได้มีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษสืบต่อกันมา ไทยในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์และความเจริญรุ่งเรืองของคนไทยในอดีตได้เป็นอย่างดี ขนบธรรมเนียมและประเพณีของชาวรัสเซีย ชาวรัสเซียได้ส่งต่อวิถีชีวิตประชาชนชาวรัสเซียโดยผ่านทางพิธีกรรมทางศาสนา และวัฒนธรรมประเภทประเพณี ที่สืบเนื่องมาจากระบบความเชื่อทางศาสนา ซึ่งพบว่ามีความเชื่อมโยงกับทฤษฎีเรื่องการพัฒนาความเชื่อ ที่ว่าความเชื่อทางศาสนานั้นมีพัฒนาการมาจากความเชื่อ
บรรทัดฐานในสังคมไทย ประเทศไทยมีวิถีชีวิตที่กำหนดไว้อย่างแน่นอนในหลาย ๆ เรื่อง เช่น งานศพ ควรใส่สีดำ หากเป็นงานรื่นรมย์ เช่น งานแต่งควรใส่สีสันสดใส ในสังคมไทยจะมีคำกล่าวทักทายที่ใช้คำว่าสวัสดีเมื่อเจอกันเป็นต้น และหากผู้น้อยกำลังทักทายต่อผู้ใหญ่ควรพนมมือพร้อมกล่าวคำว่าสวัสดี บรรทัดฐานในสังคมรัสเซีย ปัจจุบันคนรุ่นใหม่ต่างเมินเฉยต่อการจัดพิธีตามแบบโบราณ เช่น งานศพ จะเน้นความสะดวกเรียบง่าย ซึ่งการจัดงานต้องช่วยให้ความรู้ต่าง ๆ เกี่ยวกับการจัดพิธีศพตามแบบอย่างของรัสเซีย ไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อแต่ก็มีสีสันได้ ตลาดงานศพในรัสเซียเปลี่ยนแปลงไปมากในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา โดยเน้นไปที่ความเป็นปัจเจกบุคคลของแต่ละคนมากขึ้น ทำให้ธรรมเนียมสำคัญต่าง ๆ เลือนหายไป ส่วนการทักทายของชาวรัสเซียนั้น เมื่อพบปะกัน ผู้ชายควรทักทายด้วยการจับมือกัน บีบมือแรง ๆ เพื่อแสดงถึงความจริงใจและมิตรภาพที่ดี ส่วนผู้หญิงทักทายด้วยการก้มศีรษะลงเล็กน้อย หากเป็นการทักทายด้วยการจับมือระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย ผู้หญิงจะยื่นมือให้ผู้ชายจับก่อน แต่ผู้ชายไม่ต้องบีบมือ สิ่งที่น่าสนใจในประเทศรัสเซีย ดินแดนอันกว้างใหญ่ของสหพันธรัฐรัสเซีย ครอบคลุมพื้นที่แถบตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปยูเรเซีย จุดที่ห่างไกลกันที่สุดของรัสเซียซึ่งได้แก่ชายแดนที่ติดต่อกับโปแลนด์และหมู่เกาะคูริล มีระยะห่างถึง แปดพัน กิโลเมตร ทำให้รัสเซียมีถึง สิบเอ็ด เขตเวลา รัสเซียมีทางออกสู่มหาสมุทรถึง สาม แห่ง ได้แก่มหาสมุทรแอตแลนติก อาร์กติก และแปซิฟิก อีกทั้งรัสเซียยังมีชายฝั่งที่ยาวถึง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ตามแนวมหาสมุทรอาร์กติก ทะเลแปซิฟิก ทะเลบอลติก ทะเลอะซอฟ ทะเลดำ และทะเลแคสเปียน ภาษา ความเป็นมาของภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาทางการของประเทศไทย ปัจจุบันมีตัวอักษรที่อยู่ในรูปพยัญชนะทั้งสิ้น สี่สิบสี่ รูป แต่ละตัวมีชื่อเรียกโดยเฉพาะ สามารถแบ่งตามฐานที่ใช้ในการออกเสียง เป็นวรรค เสียงอ่านกำกับไว้คือเสียงเมื่อเป็นพยัญชนะต้น ความเป็นมาของภาษารัสเซีย ภาษารัสเซียนำอักษรซีริลลิกมาใช้เขียนเป็นภาษารัสเซียเมื่อราว พอศ. สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง มี สามสิบสาม ตัว มีการปรับปรุงตัวสะกดในภาษารัสเซียหลายครั้ง เช่น พอศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม และครั้งล่าสุดเมื่อปี พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อักษรที่ใช้เขียนภาษารัสเซียเรียกว่าอักษรซีริลลิก มีทั้งสิ้น สามสิบสาม ตัว ในภาษาอื่นที่ใช้อักษรซีริลลิก เช่น ภาษายูเครน ภาษามองโกเลีย เป็นต้น
การวิเคราะห์เปรียบเทียบวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยและรัสเซียนะครับ การปกครอง ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่วนรัสเซียนั้นปกครองโดยระบอบสหพันธ์แบบอสมมาตร และระบอบสาธารณรัฐแบบกึ่งประธานาธิบดีนะครับ สภาพภูมิอากาศ ตั้งอยู่ในเขตร้อน ใกล้เส้นศูนย์สูตร ทำให้ภูมิอากาศของประเทศมีลักษณะเป็นแบบร้อนชื้น หรือภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนานะครับ ส่วนภูมิอากาศของชาวรัสเซียนั้นมีหลากหลายและแตกต่างตามพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ มีฤดูหนาวยาวนาน อากาศหนาวจัด และพื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยหิมะเป็นเวลานานถึงหกเดือนครับ ส่วนศาสนานั้น คนไทยส่วนใหญ่นั้นนับถือพุทธนิกายเถรวาทโดยส่วนใหญ่นะครับ อิสลาม และคริสต์ตามลำดับครับ ส่วนประเทศรัสเซียนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วนับถือศาสนาคริสต์แต่แบ่งแยกหลายนิกายออกไปครับ